หนังสือกฏแห่งกรรม ธรรมปฏิบัติ เล่ม ยี่สิบเจ็ด พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม คำสอน และจริยาวัตรของหลวงพ่อ ต่อจากกฎแห่งกรรม ธรรมปฏิบัติ เล่ม ยี่สิบหก เรียบเรียงโดย พระครูปลัดสิทธิวรวัฒน์ คฑาวุฒิ ยโสธโร ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนเวฬุวัน จังหวัดขอนแก่น สาขาวัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี และ นายนรินทร์ จริโมภาส เรื่องที่ เก้าสิบสี่ ทานอันประเสริฐ ครั้งหนึ่งมีโยมเข้ามาสัมภาษณ์หลวงพ่อ เพื่อไปออกรายการ เป็นคำถามคำตอบที่ผู้เขียนชอบมาก หลวงพ่ออธิบายเรื่องทานอย่างชัดเจนมาก ดังนี้ โยมผู้ถาม ทานคือการให้ มันมีหลายรูปแบบ ทั้งหมดที่เราพูดมา เป็นวัตถุทานทั้งหมดเลย ขอเรียนถามว่า ยังมีทานอะไรอื่นอีก ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารับสั่งว่า เป็นทานที่ประเสริฐที่สุด ทานที่ประเสริฐที่สุด มีอะไรบ้างคะ หลวงพ่อ ทานมีหลายทาน การให้ทานกับคนที่ต้องการ คนที่ไม่มี เราเอาไปให้เขา ยกตัวอย่างคนกำลังจมน้ำ เราช่วยเขา เราได้บุญ นี่ก็เป็นทาน ประการที่สอง เขาไม่มีข้าวปลาอาหารรับประทาน เราเอาไปให้เขา นี่ก็เป็นทานอีกอันหนึ่ง ทานทั้งนั้น หรือคนที่ยากไร้ยากจน ไม่มีผ้าผ่อนห่ม เราก็เอาผ้าห่มไปให้ ก็เป็นทานอันหนึ่ง ก็ช่วยเหลือกันไป ตามตำรา เรายิ่งให้ยิ่งได้ หวงอด หมดไม่มา ทานอะไรไม่ล้ำเลิศประเสริฐเท่ากับให้ความดีเป็นทาน หรือให้ธรรมเป็นทาน เราช่วยให้เขาเป็นคนดีน่ะ ดีที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นทานอะไรหนอ ทานน้ำใจใสสะอาด ปราศจากมลทินที่เราจะให้ จะประเสริฐเท่ากับให้ธรรมะ ให้ธรรมะเป็นทาน นี่ประเสริฐที่สุด ทำคนให้เป็นคนดี ให้ละชั่ว ประพฤติดี รักษาจิตผ่องใสใจสะอาดหมดจด นั่นแหละคือทานชั้นสูง การปฏิบัติธรรม เป็นทานชั้นสูง ถ้าเรามีโอกาสชี้แจงให้เขาได้ปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนาได้ ก็เป็นทานที่ดีกว่าการแจกหนังสือ ถ้าเขาปฏิบัติได้ ก็เป็นทานอันประเสริฐจริง ให้โจรเป็นคนดีได้ ให้คนชั่วเป็นคนดีได้ และให้คนไม่มีความรู้ มีความรู้ มีวิชาได้ เป็นทานที่ประเสริฐ